อยู่มึงได้ขนลุก แน่เลย ได้อยู่แต่ว่าแม่ขอถ่ายรูปเดียวแป๊บเดียวอ่ะแม่ขอถ่ายรูปแป๊บเดียว ได้มาเจออุ๋งอิ๋งก็ดีใจเป็นบุญแล้ว
มาเจออุ๋งอิ๋งแล้ว ดีใจแล้วก็เป็นบุญพะนะพี่น้อง
เออนั่งรถมาเลยตั้งใจเอา
ดีใจหลาย
เงินมาให้
เอาพ่ออีหล่าขนลุกพร้อม
จับให้
มาเจอแล้วดีใจเป็นบุญมาก
ชื่อแม่พรค่ะแม่พรหลัดข่าวค่ะ ถูก0990ไง ขออุ๋งอิ๋งอ่ะ สาธุ
0990ของ
ให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อจับหัวให้แม่จับหัวให้แม่เนี่ยเออจับหัวให้แม่
ไปเช็คซาวด์
พ่อโจอ่ะถามพ่อโจก่อนก็ได้ค่ะ ลงมาพร้อมกัน
พี่น้องมันนี่สิได้ปิดเสียงเด้ไอ้เพลงพอหยุดเช็คซาวด์มันเลย ติดลิขสิทธิ์ค่ะพี่น้อง ขออนุญาต ข้ามไปฟังหน้าเวทีก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ
เสียง
ลมพัดไมค์เครื่องเป่าหรือเปล่า
ลมแห้งเด้อค่ะพี่น้อง
เอาพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องอยู่หน้างาน
แม่น
นะครับ แล้วก็สำหรับพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านนะครับฝ้าวเข้ามา
พี่น้องอยู่ทั้งบ้าน
ในกลุ่มปิด เออ
แมน
ตั้งแต่เมื่อนี้ไปจนหอดวันที่ 11เก้ามือเก้าขึ้นเอาแบบเมาๆก็ได้นะครับ999
วัน ครับผมเอามือเก้าคืน
บาท
สอบถามที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า
เสียวจังมือครับสิเบิ้งมือใด ครับ คุ้มสุดคุ้มกับไร้สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตอนนี้สัญญาณไม่อะไรบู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 อยู่นี่คือปิดเอาหาแนวฮอแนวยังอยู่
เดี๋ยวร่วมของไม่ครับ
สักการะน้อม ลูกตรอมหัวใจ ลายกราบหลวงพ่อประไส เมื่อปีกายลูกมาเป็นคู่ แต่ว่ามาปีนี้บุญห่วมสร้างสวรรค์บ่สู้ ใจของลูกขาดคู่สู่ผู้สาวบ่ตาเอามา บ่าวน้องคายขาดคู่สู่ผู้สาว บอกคืน มา แต่วันนี้ไงสวัสดีครับช่วงนี้ขออนุญาตเช็คระบบเสียงก็ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องที่อยู่ภายนอกเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายในเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ถึงเดือนห้าหอดเดือนเมษาปัญญาฝ่าย้อนเดี๋ยวเห็นเมฆตะกอนลมตอนพัดกวยพัดย้อยเที่ยววยลมบนผู้โตผู้ต่ำใจผู้ต้องตีไม่ไม่อีกไหลขี่ป่าเลยมาใหม่ๆเบาน้องค่ายนักกลุ่มได้กลุ่มหน้านางคอย ใจลอยลอยมาห่วมบุญเดือนห้า คนทางมาส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยเมื่อมองหาอยากเห็นหน้าในคนของใจเดือนบ้านโพชัยผู้สาวอายหายบ่เห็น คิดถึงเมื่อคราได้เล่นสายลมเย็นนั่งริมฝั่งโขงคลื่นไหลลงมาเป็นฟองสายน้ำละอองฟาดฝั่งดงดงดวงใจลอยลงน้ำโขงละบ่ชมยง คือจังบ่ มา จะมันอยากคือเนาะยายเนาะ ฮอดเดือนห้าละเมษาฟ้าไม่ฮอดเดือนห้าละเมษาฟ้าไม่ผู้คนผู้ใครผู้เปิ้นเปิ้นเจ้าไปเสินอยู่ใส่นอง ใส่นองโอ้ยใส่นองก็เจ้าบ่ทองเที่ยวอย่างทองเที่ยวอย่างกับบ่ได้แปลงเจ้าหนทางเจ้าหนทางให้หักอย่างเข้ามาไม้เข้ามาไม้เข้ามาไม้ดอกดีพระนางเอ๋ยละปล่อยให้อายห้องเอ๋ยน้ำลมเล่นผู้ปันละปิวลมเล่นผู้ปันละปิวสักกะสิวหัวใจสงน้ำหลวงพ่อประใสปีนี้บ่มีน้องใจห้องดอกคำหาดอกคำหาพระนางเอ๋ย สัจจาสัจจังบ่แน่ร้อยดินพะแง่กระเที่ยวแปรปีนไปลูกยอขันน้ำเนื้อเสียงก่อนสีพงเพี้ยนหลวงพ่อพระใส ลูกมาสนเพิ่งหัวใจ ลูกมาละสนเพิ่งหัวใจหักแหลกสลาย ไปแล้วเด้อพอ ของใจแล้วบ่ใส่ต่อแก้วแก้เงากาบ่ซองใจบ่ใส่สารนอต่อของที่ใดกาบ่ดังใจบ่โซดาด้วยบ่โซดาด้วยบ่มวนกับเป็นผีใจบ่โซดาคิดบ่ดีกะละแม่นเป็นหายเจ้าผู้โหงเฮินพายกายมาละผู้เจ้าเที่ยวสองเที่ยวตะเวนมาละแม่นเจ็ดเจยเจ็ดเจยผู้เจ็ดเจยเจ็ดเจยเจ็ดเจยสาละนอเจ็ดเจยไปเกยมองแม่นไม่แทนคนอื่นว่าแฟนเขาลืมแดนลืมถิ่น ลืมแดนเขาลืมแดนลืมถิ่นมองกับแดนดินน้องคายจอยน้องคายจอยเออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะสวย
ไดมอนด์
สวยขยี้ใจพี่แมนมา
ไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เปลี่ยนสายเบียดจังหวัดก่อนที่แม่นมาสายเบียดขาดเลยบ่เนี่ย
<laughs> มาคุยกันก่อนพี่แมน
มาเบียดเสียงหนักๆเลยเบียดขาด
พี่แมนขา
โอ้ย
ฮะ
บอกยังกับพ่อเบิ่งเจ้าของจะเม็ดได้ดินี่แม่
โอ้กับกูเห็นคนรอมาไหนเจ้ากู
เอาที่
คุณนี่โว้ยพ่ออีแม่กูเว้ย
จังไหนจังมาสั่นบ่อยฟังกันนะ
กูว่ามันขี้นูรีบไปได้เนี่ย
ยังก่อคือยังก่อ
ขี้นูรีบอาล่าบอกกูจักดิ
ผู้ใดคือหนูเห็นแบบล่านี่
ก็เกิดว่าทันดอก
กูได้ยินแต่เขาว่าขี้นูรีบ
ปาดสิเก่าพดดอกเว้ย
พี่แมนเดินทางมาจากไหนคะ
อันนี้บ่แม่นขี้หนูรีบหรอกครับ
ขี้หยัง
ขี่หนูรีบครับ
เออ
ขี่หนูรีบ มาฮอดช่วงประมาณ6 โมงกว่าๆครับ
6 โมงกว่าๆมาจาก บ้านพักคุณติ
โอ้มาไกลเลยครับ
อยู่ไสล่ะ
มาไกลครับอยู่นี่
ห่างจากนี้ประมาณจักโล
3 นาทีครับ3 นาที
ว้าย
อยู่แถวสะพานห้วยนี่แหละครับ
โอ้ติ
ครับ
โอ้สะพานควาย
ครับ
ฮะ
วาย
เพิ่นยากตัวเพิ่นค่ายากอยู่
ยากหยัง
ยากคุ้ย
ธรรมดาคนเลี้ยงควาย
เป็นยังไงคะคุณแม่น